รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 ปี 2565 นายวิชัยสารบัณฑิต ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองอ้อ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 โรงเรียนบ้านหนองอ้อ ตั้งอยู่ที่เลขที่ 49 ตำบลหนองอ้อ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีนักเรียนทั้งหมด 179 คน บุคลากรทางการศึกษา 16 คน เปิดสอนในระดับปฐมวัย ถึงระดับประถมศึกษาปีที่ 6 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ วางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนร่วมกับคณะกรรมการบริหารงานวิชาการ เป็นผู้นำในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดสื่อนวัตกรรมทางการศึกษา เทคโนโลยีทางการศึกษา จัดโครงการนิเทศภายในสถานศึกษา ส่งเสริมบุคลากรฝึกอบรมพัฒนาในหลักสูตรต่างๆที่จำเป็นต่อการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และพัฒนางานอื่นๆของสถานศึกษา ด้านการบริหารสถานศึกษา บริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีระบบสารสนเทศที่ดี มีแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครองรายชั้น จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน พัฒนาผู้เรียน โดยการเพิ่มโอกาส สร้างความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการบริหารการจัดการสถานศึกษา โดยการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ ตลอดจนการใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร เช่น ระบบการประชุมออนไลน์ การรายงาน การนำส่งข้อมูลสำคัญ ที่มีความจำเป็นเร่งด่วนหรือจำเป็น ผ่านระบบออนไลน์ เช่น Google Meet Line Zoom เป็นต้น ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการจัดการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองนักเรียน ผู้นำชุมชน เพื่อการสร้างเครือข่ายพัฒนาผู้เรียน เช่น เครือข่ายผู้ปกครองรายชั้น ประสานงานกับวัดรัตนาราม มีการประสานงานกับเครือข่ายทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ในการพัฒนาสถานศึกษาในด้านต่างๆ การระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาในรอบครึ่งปีแรกที่ผ่านมา ได้รับบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือนักเรียนเป็นทุนการศึกษาจำนวน 112 ทุน ทุนละ 500 บาท เป็นเงินทั้งสิ้น 56,000 บาท ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เช่น การประชุมเชิงปฏิบัติการตามหลักเกณฑ์และวิธีการ WPA โดยนำประเด็นการพัฒนาห้องสมุดเป็นศูนย์ปฏิบัติการคลังปัญญา เวทีสร้างยอดนักอ่าน โรงเรียนบ้านหนองอ้อ มาเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผู้เรียน ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่าน หากมีข้อผิดพลาดประการใด ขอน้อมรับเพื่อปรับปรุงแก้ไขต่อไป ขอบพระคุณค่ะ